สวัสดีครับ มีเวลา 2 นาทีนะครับ กองมารับแล้ว
ใช่ค่ะเขารอแล้วนะคะ ก็ตอนนี้แพ็คของเรียบร้อยเตรียมที่จะไปเดินทางไปค่ะ เข้ากองแล้ว
ใช่
จะเลยขอบคุณ CEO นะคะที่เป็นทุกอย่างจริงๆเพราะว่า CEO คนนี้นะคะทั้งเป็นตากล้องเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กขนกระเป๋าทำทุกอย่างมากๆเลยขอบคุณพี่ป๊อปด้วยเช่นกันนะคะก็ทำทุกอย่างเช่นเดียวกันพี่หมอออฟพี่หมออ้อมนะคะเมื่อเช้าเราก็ได้ยกจิตกันไปแล้วก็ขอบคุณที่ส่งพลังงานดีๆทำให้ควีนจะไปเข้ากองอย่างมีความสุขแล้วก็ขอบคุณน้องชายนะ ฝากดูแลพี่ๆด้วย
ครับผม
ไม่รู้ว่าน้องจะพาหลงหรือเปล่าก็ไปติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไง
จ้ะ
ไป
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
ไปโอเค งั้นก็ทางกองมารอแล้วครับ เรียบร้อย finish โอเค
เราต้องเข็นน้องต้องเข็น
Przy kantorze. A nie zmieszczą się te jej bagaże przy kantorze. Nie zmieszczą się na pewno te jej bagaże.
วันนี้ฝนตกครับ ฝนพรำ
Okay.
ต้อง
Let's wait, wait a second.
ถือร่มกันมา
Okay, hi, Miss Taylor. I'm here to pick you up, but the problem is that your luggage must stay here because we don't have place enough in our car.
Okay.
So take only one suitcase, the things which you need, okay? And then our driver will take your things in 2 hours approximately, okay? Okay? We will stay here with the luggage, so don't worry about it. Nothing bad will happen, so don't worry about it. But unfortunately, we don't have place enough, and that's a problem in our car. But
แอบดูแอบดู
pick you.
วันนี้ไม่ทราบว่ามีกี่ประเทศนะครับ เพราะว่าเขานัดรวมๆตัวกัน แล้วก็เลยทยอยกันมาส่งที่สนามบิน เดี๋ยวต้อง arrange เรื่องกระเป๋ากับเรื่อง luggage นิดหน่อย แอบถ่าย กลัวเขาหันมาดุเหมือนกันนะ แต่จะทำหน้าที่ทุกคนจนนาทีสุดท้ายจริงๆนะ วันนี้ชุดนะครับจากคุณ S Privé นะครับของ Queen แล้วก็กระเป๋าจาก Samsonite แล้วก็
Take one.
จาก My Escape Bag นะครับ ส่วนของต้นกล้าเป็นพิษนภัสครับ
And I will stay here with all suitcase. And Sandra will take you to the our driver. Okay?
Alright.
So if you're ready. Okay, so I'll stay here. Have a nice trip to the hotel.
โชคดีนะ ไปดีลูกเอ้ย
กล่องมารับไปแล้ว ไปดูสิ
เหงาแน่เลยพี่คุยไปแล้ว
เอาเป็นโนไปครับ เอามาแล้วจากเมืองไทย ต้องเอาไปใช้โชว์ talent
เดี๋ยวเขามาขนไปให้อีกรอบ
ใช่ กระเป๋าระวางไว้ตรงเมื่อกี้ได้เลยใช่ป่ะต้นกล้า
ใช่ครับเขามีคนเฝ้าให้แล้ว
โอเค ต้นกล้าเดินนำไป เป็นหน้ากล้องนำไป ฝนตกครับ วันนี้ฝนตกหนักเลย
ตั้งแต่เช้าตื่น
ฝนตกหนักโหดเลย หนาววันนี้หนาว เอานี้มีสไลด์
เขามากันหลายประเทศแล้วนะ
ใช่มาหลายประเทศ Hi. So we representative from Thailand, the Miss Supranational Bahamas and Miss Supranational Ireland. Please say hi to Thailand. Here's the Mr. Supranational Thailand. หอยอุ้ยขอโทษครับ
พี่เค
สวยนะเขาสวยเลยทั้งคู่เลยสวยเลยอ่ะ
Yes.
Yeah.
Hi, gorgeous. How are you? Nice to meet you.
กองอ่ะเขาไม่ให้เราใส่สะพายมา เราก็ทำตามกฎทุกอย่าง เพราะฉะนั้นกฎใน handbook แม่งไม่มีจริง
ไม่เป็นไรไม่เขาไม่ต้องบอกไม่ต้องออกมาเพราะจริงๆแล้วคน 2 วันเขาจะต้องใส่
ใช่เดี๋ยว ต้องใส่ sash เออไม่เป็นไร ก็ใช้ความ Thailand แบบไม่ต้องมีสายสะพายนี่แหละ
ใช่
ควีนทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมได้ดีมากครับ
Yeah. I know a lot of
Sure, I have tons of bags. We can swap them out. You can take some of mine, I'll take some of yours, and we can make it work. It's flying. I'm sorry.
It's my first time in Europe, and my first time competing internationally.
So
Okay.
it's same for me. International.
And you? What about you?
First time international. We have a lot of experiences, a lot of adventure, a lot of memories to make.
Yeah. Sure. And I like they said on the 7th or on the 8th that we have adventure activities.
Yeah.
ควีนสู้ๆขอบคุณครับควีนฆ่าไปแล้วสอง <laughs> ไม่แน่ใจ โอ้บาฮามัสมีการผูกมิตร
บาฮามัสนางเท่นะเท่มากโลโก้
Then I was like,
สายสะพายเดี๋ยวอีก2วันทางกองจะมอบให้ครับที่เป็น sash เขียนว่า Thailand ครับ
Go karting.
ควีนก็เป็นควีนแหละจริงใจ เขาโลกสวยของเขาจริงๆเขามีโลกอยู่ใบหนึ่งของเขาจริงๆแล้วเขาก็สวยงามจริงใจเขาจะไม่พูดไม่ดีอะไรถึงใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกับทุกคนทักทุกคนไปแล้วก็บอกบางคนควีนทักไปเขาก็ไม่ได้ทักควีนกลับอะไรเงี้ยเพราะมันขึ้นทุกโพลไงก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอตัวจริงก็ค่อยผูกมิตรกัน คิดว่าเสื้อขาวน่าจะ แบบเอ็นดูน้องอยู่ <laughs> บาฮามัสมีความเอ็นดูลูกต้นกล้า
But it's different, right? So let's see, like 60 of us in the truck. <laughs>
วันนี้ชุดจาก Privé นะครับคุณ S Privé นะครับแล้วก็ กระเป๋าจาก Samsonite เมืองไทยฝนตกไหม วันนี้ฝนตกครับเลยรู้สึกแบบแอบดีใจที่ฝนตกเพราะว่าต้นกล้าได้ใช้ชุดนี้ พิษณภัทรควีนถือร่มแล้วก็หนาวขนลุกอยู่ บาฮามัสตัวจริงสวยมากครับ แบบใช้ได้เลยอ่ะเก๋เชียว ส่วนอีกคนนึงก็ เขียวๆดี เขาฟาดแน่ควีนอ่ะเขารู้มุมรู้จังหวะไม่ต้องห่วงใดๆเลยแม้กระทั่งต่างตอบคำถามอะไรต่ออะไรซึ่งคำถามปีนี้หลังจากที่น้อง ได้ Supra Chat แล้วอ่ะเราก็แอบ ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเขา customize คำถามมาว่า ประเทศนี้เขาจะถามเรื่องอะไร